สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมโรนิวไรเดอร์กลับมาแล้ว สนับสนุนเกมเมอร์ไทยเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อจากตอนที่ 2 นะครับ มาต่อกันใน quest ของโควัค คราวนี้จะเป็น quest level 5 นะครับของโควัคนะฮะ เนื่องจากวิดีโอที่แล้วเรา ไม่ใช่สิ ที่ take ที่ผ่านมาเนี่ย เสียงมีปัญหาฮะ ผมก็เลยไม่เป็นไร ผมจะมาเล่นใหม่ให้ดูอีกรอบแล้วกัน เอาละไปกันเลยไป ใน mission ที่ชื่อ
Here is what I suggest.
Panic Room นะครับ
At this point in time, we have to acknowledge the truth, survivor.
เราต้องแปลให้ฟัง ด้วย
New Kovac City has not enjoyed the blistering growth that I expected.
ต้องให้พูดจบ ก่อนไหม เดี๋ยวเสียงจะเข้า มาถึงจุดนี้เราต้องยอมรับความจริง New Kovac City ไม่สนุกกับแผลผู้พองที่กำลังขยายตัว อย่างที่ฉันคาดหวังไว้
Our voice must be louder and reach farther. And I think I know how to do that.
เสียง ของพวกเรา ต้อง ดังขึ้น และดังไปให้ไกลกว่านี้ และฉันคิดว่าฉันรู้วิธีที่ทำมัน
A few days ago, while in town, I spotted a building with tightly secured access.
เมื่อหลายวันก่อนตอนที่อยู่ในเมือง ฉันเห็นตึกที่มีการ
The occupants seem to have stocked it thoroughly.
รักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น ดูเหมือนว่าผู้ที่อยู่อาศัยมีที่เก็บของอย่างแน่นอน
With lots of resources that we may need.
มีของมากมายที่เราอาจจะต้องการมันนะ
The problem is that the idiot fell off his balcony while shooting infected in the street.
ปัญหาก็คือไอ้เจ้าบ้านั่นน่ะ ดันตกลงมาจากระเบียง ตอนที่กำลังยิงผู้ติดเชื้ออยู่บนถนน
And the same infected then offered him a very warm welcome.
และทาง ซอมบี้
You, therefore,
ก็สนอง
have to locate the poor guy and search through his pockets to find a way to enter the building.
ด้วยความ ยินดีอย่างอบอุ่นเพราะ ฉะนั้น นายต้องไปตามหาชายผู้โชคร้ายนั้น แล้วค้นกระเป๋าเพื่อหาทางเข้าตึกนั้น เป็นว่าไปหาของกันนะครับ ขอ mission level 7แล้วกันมาเก็บ EXP อีกเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยฮะ มีหาชีตอลูมิเนียม electric motor piston เสาอะไรสักอย่างแหละ แล้วก็มี adjustment ภาษาไทยคืออะไรนะ ประแจ ไม่ใช่ ที่มันปรับได้อะที่มันปรับได้หมุนหมุนหมุนได้คีมล็อกอะไรประมาณนั้นแหละ ใช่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  โอเค เราไปลุยกันเลย mission นี้ต้องไปหา คีย์การ์ด มีคีย์การ์ดก็อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาถึงก็มีพี่ตุยมาต้อนรับเลยฮะ โอ้ นัดเดียวไม่ตาย ออกแล้ว โอ้ย โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับ มันโกงเราขนาดนี้ เมื่อกี้ผมจะวิ่งหลบฉากไปแล้วอ่ะ มันก็ยัง ดันมาสุดขอบจอ แล้วก็ขวัญหน้าได้แขนสองข้างของเขา เอาไงดี ทำ secondary object ก่อนแล้วกัน เพลงมา เอื้อผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ไงดีอ่ะ มารีบร้อนกันไปนะ รีบร้อนก็คือรีบทำ secondary ฮะ เพราะว่ามันเอาของที่ว่า น้ำหนักเยอะมากเลย ผมจะต้องทิ้งมันไปก็ได้ เนี่ยตอนนี้โดนเตือนแล้วเนี่ย น้ำหนัก 103% เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่ามันคือไอเทมอะไร มันคือ Engine อันนี้ไม่ได้ใช้หรอก เดี๋ยวใช้จะมาหาใหม่แล้วกัน เควสนี้ใช่ไหม เอ้า อะไรนะ โอ้ยกำลังเลือกของอยู่โดนพี่ตุยมาระเบิดใส่ ทิ้งครับทิ้ง แน่นอน ว้าวสบายแล้ว ตอนนี้ก็ เราจะได้เป็นนักวิ่งหลบกรดได้ โอ้ย เก็บของไหม ของไหม สักหน่อยแล้วกัน ไม่เอา hammer เหมือนตอนที่แรกบอกไปฮะ hammer หลังๆมา เกลื่อน เกลื่อนจริงๆ เหมือนจะเป็นของดี โอเค มาเลยสบายโอ้ สบายมาก ทีเดียวตายอ่ะสบายมาก เอ้า โอ้ โอ้ยนักวิ่งลมกรด ซอมบี้ลมกรด แม่ นี่ฟาดเขาให้ เหมือนกับเขาเป็นผู้นำกลุ่ม เจ้าซอมบี้ทั้งหลายจงฟังข้า จงดูข้า นี่แหละ ไป โอ้โหทั้งหมา เอ้ย อ้าวพลาด ประสบการณ์เฉียดตายเลยนะครับเนี่ย คนกำลังเลือกของอยู่มาทำไมเดินช้าๆ นี่แหละ อุ๊ย เจอแล้ว Security Key ไปผ่าน mission กันแล้วไหมไม่เยอะ มุมไม่ดี ขอสอง ตัวเดียวเหรอ งานง่ายแต่งานไม่ง่ายนะครับ ยังไงดีไหนๆก็มาเก็บเลเวลหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว EP อื่นๆจะได้แบบว่า ไหลลื่นไปเลยฮะเพราะว่าเรามี EP แล้วเราจะอัพแคมป์ แล้วก็ลุยภารกิจต่อไปได้เร็วขึ้นแหม มีเจ้านักลมกรด ซอมบี้ลมกรด พี่ตุยพี่ตุยตุยตุย พี่อ้วนตุย พี่อ้วนตุยมาแล้ว ไม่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 พี่ตุยไม่เอาไม่ เอา พระเจ้า โอ้โหเห็นเงาแวบๆ มีอาการกระตุกเกิดขึ้นนะฮะ รอแป๊บ แม่ โอเคอยู่ต่ออุ้ย นี่มัน รู้สึกถึงว่า รู้สึก เหมือนเรากำลังพลาดอะไรบางอย่างเนี่ย เจอของดีเข้าแล้ว โอ้โห มันทำแบบว่า เกมแบบมืดมากอะ คือแบบวิ่งนี่แบบควงแขนซอมบี้ไปแล้วอะ ไม่รู้ว่าเพิ่งวิ่งผ่านกันมา อันตรายจริงอันตรายจริง มืดมากเลยนะครับ นี่ Steel Lead Steel ไม่เอา ไปคุยข้างบนดีกว่า เป็นของที่กำลังต้องการเลยฮะ มันชื่อว่า พลาสติก อะไรสักอย่างเนี่ย พลาสติกแคม เอาไว้ทำของฮะ น่าจะเป็นปืนที่ ขอโทษผมผิดไปแล้ว โอ้โห นักวิ่งล้มกด เดี๋ยวขอวิ่งก่อน เยี่ยม ผมนี่วิ่งเลยเนี่ย เจอนักวิ่งลมกดเข้าไปเนี่ย ถ้าตั้งสติไม่ได้นะครับ เห็นเถอะ เจอ อันนี้ไม่เร็วพอ ไม่เร็วพอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีบ้านให้ขึ้นไหม ขอไปขึ้นบ้านหน่อย โอ้โห จนได้ นี่คือกล่องอะไร โอเค เจ้าพวกนี้ ไม่ต้องหา นี่ หวังว่าคุณจะเจอนะ พลาสติกแคลม ทำไมเจ้าต้อง ต้อนรับกันแบบนี้ โอ้โห Gunpowder ขอข้ามไปบ้านหลังนี้ก่อน หลังเดียวกันนี่ว่าปะโถ เอ้า ทำไมเอาชีทเมทัลมาซ่อนไว้ในนี้ล่ะ รู้สึกว่า อัปเดตเกมใหม่นี้ จุดการวางของจะให้ได้แบบว่า มันจะดีขึ้น โอเคแล้ว โอเค โอเค ไม่ใช่ ผีข้ามกำแพงได้ยังไง ประสบการณ์เฉียดตาย เป็นไปได้ไงเนี่ย รอดมาได้ยังไงล่ะเนี่ย ตะแกรงตะแกรง ตะแกรงปิ้งย่าง แรกๆไม่ได้ใช้ฮะ หลังๆใช้แน่นอน ตะแกรงที่ว่าเนี่ยที่ปิ้งย่างเนี่ยเอามาทำตะปูฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยหมาพวกนี้ ไม่โอ้ยหมาพระสุธาดิ่งพระสุธามาเลยโคตรเก่ง โอ้สุดท้ายก็ไม่ได้ครับ พลาสติกแคลมที่เรากำลังตามหากัน ด่านนี้ได้มาแค่อันเดียวเองโธ่เอ้ย และแล้วเราก็มาถึงหน้าบ้านจากที่วิ่งวนรอบด่านมาหนึ่งรอบ ได้เวลา เข้าห้องแห่งความลับแล้ว มีซอมบี้มาเคาะรอด้วย ว่าไงสวัสดี ปิดประตูตีแมว แมว Painkiller วิตามิน ไม่ได้ใช้อยู่ดี เก็บไว้งั้นแหละ เผื่อหวังว่าตอนเลเวลสูงๆมันจะสามารถ ทำเป็นยาได้ ได้เวลาน้ำหนักขึ้น ไหนขาดอะไรอีกของเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ เพนสิครับ โอเค แล้วตามด่านนี่คือห้องที่มันเก็บของไว้มันมีของเยอะแยะเลย พวกมอเตอร์อะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์นี่แหละฮะ
Will you look at that? You found so much stuff you could open a store. <laughs>
เห็นยัง นายเจอของมากมายเลย นายสามารถเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่า
I mean, we're partners. You weren't planning on selling some of it,
ฉันหมาย ถึงเรา เป็นหุ้นส่วนกัน
were you?
เราไม่ลองขาย บางอย่างในนั้น
I'd rather ask.
นายว่าไง จะได้แค่ถามเฉยๆโถ
There is a lot of suspicion going round these days. You see.
ที่นั่นมีความน่าสงสัยมากมายตลอดทั้งวันนะ นายก็เห็นสิ โอเค จบแล้ว quest ที่ชื่อ Panic Room เดี๋ยวเราจะมาลุย quest ต่อไปกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องไปเก็บของก่อน